จีรัตน์แดนจำปาเลขที่ 37 นะคะ หัวข้อที่ได้รับนะคะคือละอองลอยค่ะ ละอองลอยหรือแอโรซอลคือของผสมประเภทคอลลอยด์ที่ประกอบด้วยอนุภาคของแข็ง หรือของเหลวที่เป็นละอองฟุ้งกระจายในอากาศหรือในก๊าซอื่น ๆ มักเรียกละอองอนุภาคของแข็งว่า ฝุ่นหรือละอองฝุ่น เกิดขึ้นได้ทั้งจากธรรมชาติ เช่น ฝุ่นที่เกิดจากระเบิดของภูเขาไฟ หรือกิจกรรมในชีวิตประจำวันของมนุษย์ เช่น ควันจากท่อไอเสีย ฝุ่นจากโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้นค่ะ ละอองลอยในบรรยากาศนะคะทำให้เกิดการกระเจิงและการสะท้อนของแสง ทำให้รังสีดวงอาทิตย์ผ่านลงมาสู่พื้นผิวโลกได้น้อยลง ดังนั้นถ้ามีละอองลอยในปริมาณมาก ไอบรรยากาศจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศ โดยเฉพาะการเกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างรุนแรงในแต่ละครั้ง จะปลดปล่อยละอองลอยเข้าสู่บรรยากาศปริมาณมาก โดยเฉพาะละอองลอยประเภทซัลเฟต และปลดปล่อยแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์จำนวนมาก ไปรวมตัวกับไอน้ำในบรรยากาศชั้นสเตรโตสเฟียร์ เกิดเป็นละอองลอยปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง และคงอยู่ในบรรยากาศเป็นระยะเวลานาน ข้อดีของละอองลอยนะคะ 1. การปรับสภาพอากาศ ละอองลอยบางประเภท เช่น ละอองฝุ่นจากทะเลหรือพืชมีบทบาทในการช่วยกระจายความร้อน และควบคุมอุณหภูมิในบรรยากาศ ซึ่งอาจจะช่วยลดอุณหภูมิที่สูงเกินไปในบางพื้นที่ 2. การช่วยกระจายสารเคมี ในการเกษตรละอองลอยที่ใช้ในกระบวนการพ่นยาฆ่าแมลง หรือละอองสารปุ๋ยสามารถช่วยกระจายสารเหล่านั้นให้ครอบคลุมพื้นที่กว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. มีบทบาทในกระบวนการทางชีววิทยา ละอองลอยที่มาจากพืช เช่น ละอองเกสรดอกไม้ช่วยในการผสมเกสรให้กับพืชที่ต้องการผสมเกสรจากภายนอก 4. ช่วยในการหายใจและสะดวกขึ้นในบางกรณี เช่น ในพื้นที่ที่มีละอองน้ำจากทะเล ละอองเหล่านี้สามารถเพิ่มความชื้นในอากาศ ซึ่งอาจช่วยให้คนที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งมีอากาศที่ดีกว่า 5. การกระจายแสงและการสะท้อนแสง ละอองลอยบางชนิดสามารถสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ ซึ่งช่วยการดูดซึมความร้อนในบรรยากาศ และมีส่วนช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ผลกระทบของละอองลอยนะคะ ละอองลอยมีผลกระทบทั้งในด้านบวกและด้านลบค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดและแหล่งที่มา รวมถึงปริมาณและการกระจายตัวในบรรยากาศ ผลกระทบหลักของละอองลอยได้แก่ 1. ผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ เช่น โรคทางเดินหายใจ ละอองลอยที่มีขนาดเล็ก สามารถดูดซึมเข้าสู่ปอดและกระแสเลือด ซึ่งอาจก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ เช่น โรคหอบหืด โรคปอดเรื้อรัง หรือโรคมะเร็งปอดค่ะ 2. นะคะ ผลกระทบต่อสภาพอากาศและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การปรับอุณหภูมิของโลก ละอองลอยบางชนิดเช่น ฝุ่นจากภูเขาไฟหรือฝุ่นจากทะเลทราย สามารถสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ ทำให้มีผลต่อการลดอุณหภูมิของโลกในระยะสั้น แต่ในระยะยาว การสะสมของละอองลอยบางชนิดก็อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ไม่ดีขึ้นค่ะ 3 นะคะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ การตกตะกอนของสารพิษ ละอองลอยที่มีสารเคมีหรือโลหะ อาจตกลงสู่พื้นดินหรือแหล่งน้ำ ซึ่งจะทำให้เกิดมลพิษในดินและน้ำ และอาจมีผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในระบบนิเวศเหล่านั้น เช่น ปลา สัตว์น้ำ หรือพืชค่ะ 4. ผลกระทบต่อการเกษตร ผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืช ละอองลอยที่มีสารเคมีหรือฝุ่น สามารถลดปริมาณแสงที่เข้าถึงพื้นดิน ซึ่งอาจทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ และลดผลผลิตการเกษตรค่ะ 5 นะคะ ผลกระทบต่อคุณภาพอากาศ ละอองลอยสามารถลดคุณภาพอากาศในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ หรือพื้นที่ที่มีการใช้พลังงานจากการเผาไหม้ เช่น ควันจากโรงงานหรือการเผาป่า ซึ่งส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ สรุปนะคะ ละอองลอยมีผลกระทบหลายด้านทั้งในด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และสภาพภูมิอากาศ ถ้าไม่ได้รับการควบคุมอย่างเหมาะสม การปล่อยละอองลอยสามารถทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพ และมีผลกระทบ